สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงสแลกผู้หญิงนะคะ เป็นงาน USA ล็อต RK นะคะ เกรด B นะคะลูกค้าค่ะ ราคา 3,000 บาทจำนวน 100 ตัวบวกลบนะคะลูกค้าค่ะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ 30 บาทนะคะ แต่อีกแล้วสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ เป็นโปรสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะลูกค้าค่ะ 3,000 บาทเราไม่ขาย เราขายเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าจากต้นทุนประมาณ 30 บาทเหลือเพียงแค่ประมาณการที่ 20 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดกางเกงตัวละ 20ลูกค้าจ๋ากางเกงตัวละ20
คุ้มมาก ค่ะ
ขายขำๆขายหัวหัว
อุ้ยคำคำก็ได้จริงจังก็ได้นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะอุ้ย H&M ค่ะ
อุ้ยเกรด B จริงๆเหรอคะ
ป๊า
เกรด B จริงๆเหรอลูกค้าค่ะ
ด
งานโอเคเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า2,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ2,000 บาทวิเลิศนะตัวเนี้ย
เลิศเลยเลิศทุกตัว
ใช่ค่ะ เลิศเลย
เลิศทุกตัวลูกค้าแบรนด์มีมา ต้นทุน 20 บาทมีH&M ลูกค้าค่ะป๊าดมีแบรนด์ปนด้วย
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ไซส์ก็ค่ะไซส์มาให้ด้วยลูกค้าค่ะ S M L XL นะคะลูกค้าค่ะมีคะมาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเลิศมากค่ะ <coughs> 2,000 บาทเท่านั้น
2,000 สมาชิกบัคลูกค้าค่ะ รับไปเลย 2,000 บาทเท่านั้นลดกระสอบหนึ่งไปต้อง 1,000 บาทลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ลดไปเลย 1,000 บาทต่อหนึ่งกระสอบลูกค้าสุดคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกลูกค้าจ๋าซื้อเพียง10กระสอบ
ค่ะ
<laughs> ซื้อเพียงใช้คำว่าเพียง
เพียง ใช้คำว่าเพียงนะคะเพียง10 กระสอบเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเอางี้ซื้อคู่กับหมวดอื่น
10 กระสอบนะคะ ได้
หมวดอื่นๆที่เป็นราคาโปรโมชั่นก็มีเยอะนะ
รวมๆกัน ใช่ค่ะ
สกอตก็มี
ใช่ค่ะ
กระเป๋าผ้าก็ได้นะคะลูกค้าค่ะมีหลากหลายรายการเลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆ ลูกค้าจ๋าอยากรู้ว่ามีรายการอะไรบ้าง ตั้งแต่วันที่1จนวันนี้ลูกค้าจ๋าแทบจะเป็นโปรโมชั่นแทบทุกรายการเลย
ค่ะ ค่ะ ย้อนดูได้
ลูกค้าย้อนดูได้เลย
ย้อนดูรีวิวได้ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าแคปจอมาได้เลย เอาหมวดนี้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 
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะอย่างละ1อย่างละ2อย่างละ3 นะลูกค้าค่ะได้เลยนะคะ
ได้ ใช่ค่ะ รวมๆกันได้ครบ 20,000 ได้เลยนะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋าแต่ถ้าตัวนี้ลูกค้าจ๋า10
่
กระสอบคือคุ้มมาก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าตัวนี้10 กระสอบคือคุ้มมากนะคะ ลูกค้าจ๋าจากปกติราคากระสอบละ 3,000 บาท 10 กระสอบเท่ากับ
ค่ะ
30,000 บาท ลูกค้าจ๋า10 กระสอบเท่ากับ 30,000 บาทแต่ถ้าซื้อภายในเดือนนี้
แต่ ค่ะ
10 กระสอบจ่ายยอดเพียง 20,000 บาท
โอ
ลูกค้าขาลดไปเลย
้
10,000 บาทนะคะ
สุดคุ้มมากนะคะ
หนูว่าน่าจะบั๊กแน่เลยอะ
อะไรอ่ะ
ลูกค้าหาย <laughs> ลูกค้าหาย น่าจะบั๊กอะเอาจริงๆ ลูกค้าไปไหนเนาะ
ทำไมอ่ะ ทำไมฮัลโหลลูกค้าจ๋าไม่เด้งหรือเปล่านะไม่แจ้งเตือนหรือเปล่า
<laughs> น่าจะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้เหมือนมีปัญหาด้วยนะ
ที่มาร์คทำเส้นเราแล้วหรือเปล่า
<laughs> ช่วงนี้เหมือนมีปัญหาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังนะคะลูกค้าจ๋า
นะคะ หรือเราเก็บคืนไหมคะน้ำรอลูกค้าก่อนแล้วค่อยรีวิวทีเดียว
วิ
ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
มันคืนไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
มันคืนไม่ได้แล้ว
ไปต่อลูกค้าค่ะย้อนดูได้ดูรีวิวย้อนหลังได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะใน YouTube ก็ได้ หรือว่าเข้ามาดูย้อนหลังตามเพจก็ได้แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าพี่เก็บไปก่อน
ค่ะ
พี่ยังไม่ดูตอนนี้หรอก แต่ว่าพี่
อุบอิบอุบอิบ
จะมาดูตอนเลิกงานนะคะมีเหมือนกัน
ซึ่งสินค้าหมดพอดี
จริงๆหลายท่านเลยนะพี่ก้อยหลายท่านเลยนะ
สินค้าหมดพอดี สินค้าหมดพอดี
ยิ่งถ้าเป็นโปร 50% นะ
ค่ะบอกเลย
น่าเสียดายอ่ะ
เสียดายจริงๆหมวดนี้แนะนำเลยลูกค้าค่ะแนวออฟฟิศก็ได้ใส่เล่นใส่เที่ยวก็ได้สาวโรงงานก็ใส่ดีลูกค้าค่ะบางทีนักศึกษาก็ได้นะ
เสียดายนะ ได้เหมือนกัน
วัยรุ่น
ใช่ค่ะ
นักศึกษาได้หมดเลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ย CK
ป๊าด
คาวินคายคาวินคายนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
แบรนด์นี้นะคะ
ตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขานะคะ จะเน้นเป็นทรงกระบอกใหญ่นะคะหรือไม่ก็ประมาณขาม้าขาบาน
เนาะส่วนใหญ่
เพราะว่าเป็นทรงสาวทำงานเนี่ยสวย่อ่ะ
ค่ะ ใช ทรงสแลกลูกค้าค่ะ
สาวทำงานสาวออฟฟิศตัวนี้ใส่เที่ยวได้เลย
เอวสูงเอวสูงนิดนึงใส่ส้นหยองนิดนึงค่ะนะคะ
ใช่ อ่ะได้ ได้สวย
ใส่ส้นหยองนิดนึง
สวยเลย
ใส่เสื้อโปโลข้างในก็ได้เสื้อแบบนี้ก็ได้ใส่ทับในได้เหมือนกันนะคะใส่สูทนิดนึงได้ไหม
อ่ะก็ได้ อ่ะได้
ได้เลยนะลูกค้าค่ะสวยเลยนะคะ
ได้เหมือนกัน วินี้ก็สวยนะนี่ สีนี้ก็สวยค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยน่ารักตัวก็น่ารัก
ป้าลูกค้าค่ะต้นทุน 20 บาทเท่านั้น ต่อตัวต้นทุน 20 บาทต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้ขายเป็นตัวนะ
ค่ะ
เราขายยกแพ็คค่ะลูกค้าจ๋าแพ็คนี้สำหรั่บสมาชิกราคา
ใช
2,000 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้ โหลูกค้าค่ะรับไปเลย100 ตัวจุกๆ 2,000 บาทเท่านั้นต้นทุนต่อตัวแค่20
ใช่ค่ะ
บาทขายขำๆตัวละ59ก็ได้ 2 ตัว 100
ได้เลยใช่ค่ะ
2 ตัว100ตัวละ80 ก็ได้2 ตัว150นะลูกค้าค่ะ
อ่ะได้ ใช่ค่ะ ถ้าอยากอัพราคาแนะนำซักทำความสะอาด
ใช
รีดลูก่ค้าจ๋าถ้ารีดนะ โอ้โห
สวยแบบผ่องมาเลยนะคะลูกค้าค่ะต้องซักต้องรีดได้เลย
จริงพี่กล้วย 180ไป ถ้ารีดเนาะ200ไป
200 250 ได้
อ่ะ 250 ก็ได้อะ
ได้อีก 299
หรือว่าจะขายเป็นเซ็ตก็ได้เนาะ
ได้
ได้เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันนะคะ ลูกค้าค่ะอุ้ยแนะนำเลยหมดเนี้ย
ใช่ค่ะ
วันนี้แนะนำเลยลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ 2,000 บาท 2,000 บาทค่ะ ลูกค้าจากใครสนใจสามารถ CF ได้เลยสำหรับสมาชิกจ่ายเพียงกระสอบละ 2,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับลูกค้าปกติค่ะ ลูกค้าจะซื้อให้ครบ 20,000 นะคะ ได้ในราคาสมาชิกไปเลยนะคะ ลูกค้าจะ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะสุดคุ้มมากลูกค้าค่ะแต่วันนี้สินค้าเป็นงานเกรด
คุ้มมาก
B นะคะลูกค้าค่ะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-20% ตามเกณฑ์บริษัทบัคเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องจำนวนตัวนี้เราคำนวณให้คร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าคำนวณให้คร่าวๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะได้มากกว่านี้ อาจจะได้น้อยกว่านี้ขึ้นอยู่ที่น้ำหนักผ้านะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราเน้นที่น้ำหนัก
ค่ะ
45 กิโล
ตัวนี้เป็นงาน100
ต้น
ตัวค่ะน้อง
อ่ะอ๋อเป็นงาน 100 ตัว
100 ตัวค่ะ100 ตัวบวกล
100 ตัวงั้นเป๊ะแล้วงั้นอ่ะแต่อาจจะมีบวกลบบ้าง
บวกลบเป๊ะ
อาจจะมีบวกลบบ้าง
อาจจะมีพนักงานอาจจะพลาดนิดหน่อยทางโน้นทางต่างประเทศที่เขาคัดมาให้นะคะลูก่ค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะอาทิเช่น คนแบบน้ำนะคะ อาจจะนับ 98 แล้วแพ็คเลยนะหรือว่าอาจจะนับไปถึง
นะคะ
102 แล้วแพ็คเลยก็มีนะคะลูกค้าจ๋า
อาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อยนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ย
แล้วแต่ท่านนะคะ อุ้ยแต่เลิศอะ
มาสีแดงแรกลิดดีแท้
ป๊าดยืมเนี่ย ไปหน้าฮาน
ไปไหนก่อน
ไปหน้าฮานค่ะ
อย่าเลียนลงทงเด้อ อย่าเลียนลงทงเด้อ
ป้าสีฟ้านี่ก็สวย
สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเน้นใส่ทำงานนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหรือว่าแบบว่าบางตัวก็ลูกค้าก็ไป
ใช่ค่ะ
adapt ได้นะ
ได้เหมือนกัน
ใส่กับเป็นเสื้อคงเสื้อ crop นะคะลูกค้าจ๋าใส่เที่ยวนะคะเก๋ๆได้เลยนะคะแต่ว่า
ใช่
จะเน้นแบบแนวแบบชิคๆนิดนึงอะ
ใช่แล้ว
แบบสายแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรสายคาเฟ่อะไรประมาณนี้นะคะ
ประมาณนั้นนะคะลูกค้าค่ะ สวยๆเลิศๆยั่วๆกันเลยทีเดียวลูกค้าค่ะราคาสำหรับสมาชิกบัค 2,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะมีประมาณ100ตัวบวกลบนะคะลูกค้าค่ะตกต้นทุนต่อตัวแค่20 บาทเท่านั้นคุ้มมากลูกค้าแนะนำเลยเป็นอีกหมวดที่แนะนำเลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำมากนะคะตัวนี้เป็นปนๆมาเลยนะคะเป็นทรงขาคะนะคะเรื่องไซส์ก็คะค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
S M L นะคะส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ
L fix นะคะลูกค้าจ๋า L ยืดอาจจะมีปนมาบ้างน้อยมากนะคะลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆ
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็น L fix ทรงสวยๆนะคะเก็บทรงเอวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสวยๆเลยนะคะ
ทรงฮารุฮาราทรงเรียบร้อยนิดนึงนะคะดูดีนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เนี่ยค่ะสวย
ดูดีมีระดับนิดนึงนะลูกค้าค่ะ
แนะนำเลย 2,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสมาชิกซื้อกระสอบเดียวก็ได้นะคะเอาไปลองก่อนกระสอบหนึ่งก็ได้
ใช
2,000 บาทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกแค่
่
20,000 ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อรวมๆกันได้นะคะหรือว่าซื้อสินค้าราคาปกติก็ได้นะคะให้ครบ 20,000 นะคะมีส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะแล้วก็ได้เป็นสมาชิกเลยนะคะ
ใช่แล้ว สมาชิกบัคเราไม่มีวันหมดอายุนะคะลูกค้าค่ะอีก10 ปีข้างหน้าย้อนกลับมาดูย้อนกลับมาซื้อก็ยังซื้อได้ในราคาสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะหรือว่าคนที่เป็นสมาชิกตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถกลับมาซื้อได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าโอ๊ยปล่อยให้ลูกขายแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ เช็คได้ ค่ะ
คุณลูกอยากมาซื้อใหม่ใช้ชื่อคุณพ่อคุณแม่ชื่อเดิมก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้ ขออย่างเดียวจำให้แม่นจำชื่อในการเปิดบิลครั้งที่แล้วให้แม่น
หรือเบอร์โทรก็ได้เนาะ
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะคะลูกค้าค่ะให้แม่นเลยนะคะเรามี
สองอย่างใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้อมูลอยู่แล้วนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปตรวจค้นให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะพี่กล้วยค่ะ
ยังไงคะ
เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆเนาะ
ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนะคะลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงสแลกผู้หญิงนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานเกรด B งาน USA ล็อต RK นะคะลูกค้าค่ะราคา 3,000 บาทจำนวน100ตัวบวกลบนะคะต้นทุนต่อตัวประมาณการที่30 บาทนะคะลูกค้าค่ะแต่สำหรับเดือนนี้นะคะเดือนมีนาคมนะคะลูกค้าค่ะมีโปรสำหรับสมาชิกบัคนะคะ 3,000 บาทเราไม่ขายขายเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะต้นทุนต่อตัวจะเหลือเพียงแค่20 บาทเท่านั้นค่ะะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะสามารถติดต่อได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ